จับปลาหนองนี้นะฮะ เอฟ ซี นะครับ จะได้หรือเปล่า ทุ่งไร่ทุ่งนานะฮะตอนยามเย็นนะครับ <coughs> ผมก็ลงมาหาปลานะฮะ เอฟ ซี แต่ว่าไม่ได้ น้ำมันเยอะ อืม นก บรรยากาศยามเย็นในท้องทุ่งนะ เอฟ ซี